อิซาลิซิซิเมเซ คามังวา คานิจิวะ
ใครเดินเซเหรอวะ
โอ้ยเดินเซเลยล่ะนะ นี่ภาษาญี่ปุ่น จะพูดอะไรจะแซวอะไร ให้เกียรติชุดพวกเราบ้างเอ้ย
แล้วทำไม พี่ลี่กับพี่พอลล่าต้องแต่งตัวแบบนี้ด้วยอะคะ
เอาก็เพื่อดึงดูดลูกค้าไงคะน้องเฌอค่ะ
ใช่ค่ะน้องเฌอ อันเนี้ยนะคะ ดึงดูด ส่วนเนี้ยตัวดูด
ไว้ มาด้วยกันแท้ๆนี่จะแกล้งกันทำไมเนี่ย
หยอกหยอกหยอกนี่รู้ไหมว่ายังไงร้านเราอะนะ ก็ต้องขายดี
โอ้มันแน่นอนอยู่แล้ว
เพราะว่าอาหารเนี่ยก็อร่อย แล้วก็คนขายอะก็น่ารัก
นางลี่
นี่พอละ
ฮะ
นี่ฉันว่านะณเด่นอะไม่กล้าเอาอะไรมาขายสู้แน่นอนเลย ดูสิ ปิดบูธเงียบเชียบเชียว
จะเอาอะไรมาสู้ไม่มีทางอ่ะ
ไม่กล้าไง
นี่คงเปลี่ยนใจ
ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า ใส่สันปุย มิงสิงสุยลงตุย มิงสิงสิงสงซอยไล่สิงใส่สิงเป็ง ลิงลิงลิงลงลุยสิงใส่โซสี สาวโซสันเซลเซ โอ้ยเบาเถอะน้องซันนะเจ็บลูก โอ้ย
งาเจอแค่เปิดตัวด้วยวิชาตัวเบา ไอ้บูธนี้ถึงกับอึ้งเลยเด้
โอ้ยพี่อะเบาผมอะหนัก พี่ท่านจอมยุทธครับ เดินมาก็ได้ครับท่านจอมยุทธ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อย่าบ่นเราต้องเปิดตัวให้อลังการ เราจะได้ดึงดูดลูกค้า
ใช้พลังตัวเบาโชว์ไปเลย เฮ้ย
เดี๋ยวข้าจะโชว์วิชากระบี่
เฮ้ย วิชาอะไรเนี่ย
กระบี่ไร้เทียมเจียว
ทาน
ยังมีอีก
อะไรกันเนี่ย อะไรอะ
หนึ่งจอกคารวะฟ้าดิน กินแล้วก็ทิ้งไป
นี่ถามจริงเถอะ นี่จะมาขายของหรือขายขำกันแน่คะ
หยุดนะ วาจา
อะไรเนี่ย
วาจาสามหาว นี่พวกเจ้าเนี่ยไม่รู้อะไรหรอก ว่าพวกข้าจะขายอะไร สิ่งที่จะขายน่ะมันเป็นมรดกตกทอดมา 4,000 ปีจากรุ่นสู่รุ่น มันมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะทำสิ่งนี้ได้
โอ้ แล้วมันคืออะไรคะท่าน
<laughs> สิ่งนั้นก็คือ ไอติมทอด
ไอติมทอดอะไรเนี่ย
สวัสดีจ้า
อุ้ย
ของ
รูปลาบเลย
โอ้โห แต่ละคน บอกไว้ก่อนเด้อสุยตีกันเด้อฮะ ถ้าทะเลาะกันแล้วเก็บของกลับบ้านทั้งคู่เลยนะ
เถียงกันไปเถียงกันมาจนตอมอลงเลยนะคะเนี่ย
ตอมอคืออะไรอะ
ตอมอก็ตัวแม่ไงคะ
พูดดีพูดดี
พูดดี
เอาก็พูดไปอายคน จะบ้าเหรอ
ไหนล่ะอันนี้อะไรยำไก่แซ่บเอามาสักชุดคาราเต้ยำคาราเต้
ฮัลโหล ซื้อมาแล้วซื้อมาแล้ว นี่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 ฉันเอาของมาแล้วด้วยนี่
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together
เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกัน